โควิด สิบเก้า มีผลต่อราคาพระหลวงปู่หมุนหรือไม่ ครับผม แน่นอนนะครับสำหรับในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับคนตกงานเยอะๆนะครับ ก็จริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรโทษโควิดได้เลยนะครับ โทษได้เลย อ่าสำหรับราคาพระหลวงปู่หมุนนั้น พระของท่านในช่วงที่โควิดระบาดใหม่ๆก็ ก็ก็ซื้อขายยากกันเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอโควิดเริ่มคลี่คลายนิดนึงก็กลับมาซื้อขายได้ง่าย อยู่พักหนึ่งนะครับสัก สองสาม เดือนที่แล้วแต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มที่จะตึงๆอยู่เหมือนกัน นะครับเริ่มที่จะตึงๆเริ่ม จริงๆพระของหลวงปู่หมุนถ้า ถ้าเป็นรุ่นที่นิยมราคาก็ไม่ได้สวิงมากไม่ได้ มีบางรุ่นที่ขึ้นด้วยซ้ำนะครับอย่างเหรียญหล่อ รวยทันใจอย่างเงี้ยนะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะ วิ่งเลยทีเดียวนะครับก็จะมีบางรุ่นที่ราคาลง จะเป็นพวก อ่านั่งตั่งหรือว่าหมุนเงินหมุนทองสิบแปดบางอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีผลมาจาก อ่าปริมาณ พระที่ออกมาจากรังหรือ คือพระหลวงปู่หมุนเนี่ยถามว่ายังมีรังที่เก็บไว้เยอะๆเป็นหลักร้อยเนี่ยยังมีอยู่ไหมผมเชื่อว่ามีนะครับผมเชื่อว่ามี แต่ว่า ก็ไม่ไม่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากพระออกมาเป็นพัน ลูกศิษย์ลูกหาที่เช่ากันก็ก็ไม่พออยู่ดีนะครับเพราะว่าปริมาณลูกศิษย์ของหลวงปู่ค่อนข้างมีเยอะนะครับ ราคาอาจจะมีขึ้นลงบ้างเล็กน้อยสำหรับช่วงนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นโอกาสสำหรับใครที่มีเงินในช่วงนี้ นะครับใครที่มีเงิน ซื้อไว้ได้เลยทุกรุ่นนะครับ ซื้อเก็บไว้ได้เลยแล้วรอ หลังโควิดหลังมี วัคซีนนะครับ ราคาน่าจะกลับมาแน่นอน ผมก็ฟันธงไม่ได้นะครับว่าพระจะขึ้นจะลงยังไงแต่ว่า อ่าโดยความรู้สึกแล้วผม เล่นพระหลวงปู่หมุนมานี่ก็ เกือบสิบปีนะครับ พบเห็นการขึ้นลงมาพอสมควร ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งคนก็มองว่าพระหลวงปู่หมุนเนี่ยเป็นพระปั่น นะครับ เล่นได้ฉาบฉวยวูบวาบ แต่สุดท้ายแล้วกาลเวลาก็พิสูจน์หลายๆอย่างนะครับทำให้พระหลวงปู่หมุนเนี่ย อ่าไม่ลงอย่างที่คิด นะครับอ่ามีลงลงบ้างแต่ก็กลับมาขึ้นขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ คือขอบอกก่อนนะครับคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชี้นำ ใดๆทั้งสิ้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับในการรับชม เพราะฉะนั้นผมก็พูดไปตาม ความรู้สึกแล้วก็ อ่าส่วนตัวของผมเองนะครับ สำหรับใครที่มีความคิดเห็นแย้งก็ผ่านได้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ฟังต่อได้ นะครับ ก็หลายๆรุ่นในช่วงนี้ มันมีรุ่นที่ขึ้นและลงเพราะฉะนั้นผมก็ตอบไม่ได้ว่าพระจะขึ้นหรือลงถ้าลงก็ซื้อนะครับใครมีเงินซื้อเลยนะครับ อีกหน่อยแตะไม่ได้ในราคานี้แน่นอนนะครับ โอเคสำหรับใครที่ มีพระเครื่องปู่หมุนอยากขายไม่สบายใจก็ส่งมาแล้วกันผมยินดีรับเช่านะครับผมยินดีรับเช่าให้ราคาดีทีเดียว ครับผม